สิทธิสตรีสิทธิผู้หญิงในชนบทให้มาเท่าเทียมกับผู้ชาย ในวันสตรีสากลของพวกเราถือว่าเป็นวันสำคัญที่เราเห็นข้างหน้านั่นคือวิถีชาวไร่ชาวนาของพวกเรา ตื่นขึ้นมาซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าวดูแลครอบครัวแล้วก็จับจอบจับเสียมไปไร่ไปนานี่คือ เรายังยึดมั่นอุดมการณ์ ของชาวนาชาวไร่ ให้มีความมั่นคงของอาหาร เราเป็นผู้สร้าง เราเป็นผู้ปกระทำเราเป็นผู้ปลูกฝัง เราเป็นผู้ที่ปลูกจิตสำนึกให้คนรู้จักแผ่นดินเพื่อจุดยืนของเราเท่านั้น แต่ละปีในวันที่สิบเจ็ด ของเดือนตุลาเราต้องออกมีความเคลื่อนไหวอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรืออาจจะต่างประเทศเราเคยไปร่วมกับเขา วันนี้เราอาจจะจัดในประเทศไทยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสไปต่างประเทศเนาะขอฝากทางหน่วยงานข้าราชการอาจจะไม่เข้าใจกับเราหรอกท่านอาจจะเป็นอาหารในตู้ใช่ไหม แต่เราเป็นอาหารในหม้อ ในเตา วันนี้จะมาบอกว่าสัมภเวสีที่เกิดอยู่ตรงนี้ให้ออกจากพวกเรา ให้เราได้รับแต่ชัยชนะใช่ไหม เนาะก็ถือว่างานนี้เป็นงานสำคัญของพวกเราก็ก็ฝากทางหน่วยงานข้าราชการด้วยว่า